นุมโดยสงบปราศจากอาวุธ เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทุกท่านสามารถไปทำได้ แต่ต้องไม่กระทบสิทธิ์ของผู้อื่น นี่เป็นหลักการสำคัญครับ อย่างไรก็ตามครับทางสอรสขอนำเรียนนะครับว่าข้อมูลใดก็ตามที่ปรากฏออกมาในหลายๆส่วน ไม่ว่าจะโดยทางของกลุ่มผู้ชุมนุมเอง หรือจากข่าวลืออะไรต่างๆนั้น ท่านกรุณาตรวจสอบข้อมูลก่อน หรือขอคำยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีเมื่อวาน กรณีมีกลุ่มผู้ชุมนุมได้ชี้แจงว่า มีการไปเผารถ ที่จะเครื่องเสียงที่ต้องมาใช้เพื่อการชุมนุม ตอนเช้าเราตรวจสอบแล้วนะครับ และช่วงต่อมาเราก็ให้เจ้าที่ที่ทำงานเรื่องนี้โดยตรง คือท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธง ก็ได้ชี้แจงแล้วไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด มีเหตุเรื่องของรถเครื่องเสียงนะครับถูกไฟไหม้จริงแต่ณอู่รถของเขาณตรงบริเวณทางย่านบางเสาธง และผู้ที่จ้างงานนั้นเพื่อจะไปเอารถเครื่องเสียงไปทำต่อ ก็เป็นเรื่องของงานบุญ ของการไปทำบุญที่วัดไม่ได้เกี่ยวอะไรการชุมนุมเลย นะครับ เป็นการชี้แจงไปแล้ว ข้อต่อมาวันนี้ก็เริ่มมีอยู่อีกหลายท่าน ที่ได้ถูกปรากฏชื่อว่านะครับ ไปร่วมเป็นแกนนำหรือเรื่องเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้น ข้าราชการผู้ใหญ่หลายท่านก็ได้ออกมาชี้แจงไปแล้วนะครับ ว่าท่านเหล่านั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นกระผมในนามของ ทีมงานโฆษกของสอรสก็นำเรียนข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าถ้าได้รับทราบข้อมูลข่าวสารประการใดก็แล้วแต่ ถ้ายังสงสัยหรือยังไม่มั่นใจกรุณาตรวจสอบมาได้นะครับ เอาหมายเลขโทรศัพท์ 1599 นะครับ ท่านสามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ เรามีที่เจ้าที่คอยชี้แจงให้กับทุกท่านได้ หรือน้องๆสื่อมวลชนก็แล้วแต่นะครับ ที่จะเสนอข่าวอะไรก็ตามแล้วแต่ นะครับกรุณาตรวจสอบจากเราทีมงานโฆษกต่างๆได้นะครับผมว่าจะเป็นการนำเสนอข่าวที่ได้ชัดเจนถูกต้องครับ ประการต่อมาผมขอสรุปนะครับว่า วันนี้นะครับคงน่าจะมีการ ดาวกระจายไปณจุดต่างๆ เลยฝากเรียนพี่น้องประชาชนกรุณาติดตามข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับการจราจร นะครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องของพยากรณ์อากาศซึ่งวันนี้คงต้องมีฝนตกอยู่แล้วและวันเปิดเรียนต่างๆนะครับ กองบังคับการตำรวจจราจรบก02 หมายเลข 1197 กองบังคับการทางหลวง 1195 พร้อมยินดีข้อมูลเรื่องการจราจรนะครับ เพราะว่าถ้ามีการดาวกระจายไปจุดต่างๆนั้น สิ่งหนึ่งที่สอรสจะเห็นความสำคัญมากที่สุด ก็คือเรื่องความปลอดภัยและความสะดวกของพี่น้องประชาชนอีกหลายล้านคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุม เด็กๆนักเรียนจะต้องกลับบ้านกัน จะได้กลับบ้านได้ทันเวลา เราจะดูแลเรื่องการจราจรอย่างดีที่สุดครับ ข้อสำคัญเจ้าที่ตำรวจทุกนายยังยืนยันนะครับว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้ ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้สถานการณ์กลับคืนสู่ภาพปกติโดยเร็วที่สุดทำงานอย่างอดทนอดกลั้นนะครับ สุภาพแต่เข้มแข็ง และก็จะอดทนต่อการยั่วยุต่างๆนะครับ และขออนุญาตนำเรียนนะครับอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆ ที่จะต้องมี มีการบอกกล่าวว่าจะต้องมีการเข้าไปบุกอะไรต่างๆให้ได้นั้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ประจำหมวดหรือประจำหมู่ ของแต่ละหมู่แต่ละร้อยเราได้จัดเจ้าที่บันทึกทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ตำรวจทุกนายจะได้รับการฝึกให้ ถ่ายภาพด้วยเครื่องมือถือของตัวเอง และมีหน่วยบันทึกภาพประจำหมู่ ทุกหมู่ณพื้นที่ปฏิบัติการ ให้ถ่ายทำตลอดเวลา ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานยืนยัน ข้อเท็จจริงการทำหน้าที่ของที่ตำรวจและการดำเนินคดีในภายหลังต่อไปครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนว่าอยากให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายด้วยดีขอทุกฝ่ายให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็อาเจรจากันด้วยความเหมาะสมกระบวนการต่างๆก็ให้ใช้ไปกระบวนการของสภาตามปกติเจ้าที่ตำรวจก็จะทำหน้าที่ของเรานะครับเพื่อให้ความสงบเรียบร้อยกลับคืนโดยเร็วที่สุดครับในส่วนการชี้แจงของฝ่ายโฆษกสอรสขอ จบสิ้นเท่านี้ในส่วนต่อไปก็ขอเป็นข้อคำถามจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่จะสอบถามครับ